สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนกันยายนนะคะ เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ การแบ่งวันที่แบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ ไม่ fix นะคะสำหรับช่องเมเม่ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยใครที่เคยดีลอยู่กับชาวลัคนาและชาวราศีมิถุนนะคะ คุณสามารถเข้ามารับชมได้ในฐานะชาวสอง เดี๋ยววันนี้ก็จะเปิดไพ่เป็นสามตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ ตัวตนของคุณมิถุน แล้วก็ตัวตนของคนรักเก่าของคุณนะคะ แล้วก็จะมีบทสรุปให้นะคะ เดี๋ยวเมย์ขอสับไพ่แล้วก็ตั้งสมาธิให้สักครู่หนึ่งนะ เริ่มเลยนะคะ กองแรกตัวตนชาวมิถุนนะคะ กองที่สองตัวตนของคนรักเก่าของคุณนะ ตรงกลางบทสรุปนะคะ โอ้ไพ่ดีมากนะคะสำหรับบทสรุป ไพ่สำรับนะคะ Ace of Pentacles นะคะ ว้าว เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ หมายถึงความรักระหว่างคุณนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะจบไปแล้ว แต่มันเป็นความรักที่มั่นคงยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็มีความจริงใจให้แก่กัน ซึ่งมันหมายถึงว่าถ้าให้เวลากันและกันมากกว่านี้ มีโอกาสที่ได้ return นะคะ ยังมีความหวังอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวตนคุณมีราชินีถือดาบ Justice กลับหัวนะคะ The World กลับหัวแล้วก็เจ็ดเหรียญ ตัวคุณเนี่ยเมย์มองว่าในตอนนี้คุณตัดสินใจได้แล้วแหละ เด็ดขาดแล้วนะคะ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรชั่งใจดูนะคะ ใช้ทั้งหัวใจแล้วก็เหตุผลนะคะ คุณรู้ว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องที่ไม่ยุติธรรมนะคะ เกิดขึ้นแหละ อาจจะเป็นฝ่ายเราหรือเขาก็ได้ที่เป็นฝ่ายผิด แต่แน่นอนอ่ะ การเลิกลากันอ่ะ มันเกิดจากสาเหตุที่ สมเหตุสมผลนะคะ มันไม่ใช่การเลิกลากันไป โดยที่ไม่มีใครทำอะไรผิดต่อกันเลยแบบนั้น แต่ว่าสำหรับคุณแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบลงนะคะ คุณยังมีความหวังอยู่ แล้วก็คุณมี เอ่อความอดทนด้วยอ่ะที่จะรอหรือว่าให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ คุณไม่ได้เร่งรัดอะไรนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะกลับไป return นะคะ กลับไปสานต่อความสัมพันธ์ แต่คุณยังมีความหวังเสมอนะคะ ลึกๆในใจนะคะ เกี่ยวกับคนรักเก่าคนนี้เนาะ หรืออาจจะเป็นแค่ความหวังที่อยากจะได้เคลียร์ปัญหาก็ได้นะคะสำหรับใครที่เลิกลากันนานแล้วนะ พลังงานเขานะคะ มีราชินีถือถ้วยขึ้นมากับหัว สองเหรียญนะคะ มีสามคทาแล้วก็มีไพ่ห้าดาบกับหัว สำหรับเขาแล้วถึงแม้ตอนนี้จะไม่ได้เอ่ออยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ความรักหรือว่าความรู้สึกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่เขาเองก็ยังไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ในการตัดสินใจตรงนี้ เขาเองก็ยังแอบมีความคิดถึงความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าคิดถึงตัวคุณอยู่ไพ่สามคทายังเปิดกว้างอยู่สำหรับโอกาสที่จะกลับมาเคลียร์ใจนะคะ โอกาสที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ในมุมมองของเขาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดไพ่ห้าดาบขึ้นมากับหัวบ่งบอกว่าเขาไม่ได้มีอคติต่อคุณ เขาไม่ได้มีข้อขัดแย้งที่อยู่ในปัจจุบันนะคะ ที่ว่าอยากจะเอาชนะคุณหรือว่ามีความคิดด้านลบกับคุณ ในตอนนี้เรื่องเก่าก็คือเรื่องเก่าจบไปแล้วนะคะ ดังนั้นโอกาสที่คุณสองคนเนี่ยจะได้ return กลับมาเนี่ยมันมีสูงมากเลยนะคะ โอกาสยังเปิดอยู่ และสำหรับใครที่เลิกราเป็น สิบยี่สิบ ปีไปแล้วเนี่ยไพ่หน้าไพ่แบบนี้ก็อาจจะหมายถึงคนที่ยังสามารถจะเป็นเพื่อนกันได้ ถ้ามีโอกาสได้เจอกันนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้เคลียร์ใจนะคะ แล้วก็ได้กลับมาพูดคุยกันก็ได้ หลังจากที่เลิกกันไป บางคนอาจจะไม่พูดกันนะคะ ด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะ ที่ไม่บอกว่ามันไม่ยุติธรรมอะที่ทำให้คุณต้องเลิกกันอะแต่ว่าเมื่อหน้าไพ่ขึ้นแบบนี้ก็หมายถึง energy ในเดือนนี้มันเปิดกว้างสำหรับการจะกลับมาพูดคุยกับคนรักเก่านะคะ ไพ่บทสรุปนะมีการเดินทางนะคะหรือหมายถึง movement ก็ได้ การเดินทางกลับมาหากันนะคะ การได้เจอคนเก่าๆนะคะ แล้วก็มีไพ่เดอะซันก็หมายถึงอนาคตที่สดใส ถ้าคุณอยากจะเดินทางกลับไปเยี่ยมเยียนแฟนเก่านะคะ ใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในอดีตคุณนะคุณทำได้ คุณมีโอกาสที่จะได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากเขาด้วยนะคะ ถ้าเขากลับมาหาคุณ คุณเองก็พร้อมที่จะหยิบยื่นไมตรีที่ดีให้กับเขาเช่นเดียวกันนะคะ มีไพ่สี่คทาก็หมายถึงความมั่นคงนะคะเอ่อเนี่ยไม่ถึงบอกว่าถ้าคุณเป็นคนรักกันแล้วก็เลิกลากันไปโอกาสที่ได้ return นะสูง ถ้ายังไม่ได้เลิกกันไปนานนะคะ หรือถึงแม้ว่าคุณจะเลิกกัน สิบยี่สิบ ปีแล้วก็ไม่แน่เหมือนกัน เพราะว่าพลังงานมันดี ไม่แน่ว่าอาจจะต่างคนต่างแบบเลิกกับแฟนใหม่ไปแล้ว แล้วได้กลับมา return กลับมารักกันใหม่มันก็มีนะคะ ในหลายคู่ก็เกิดขึ้นได้นะคะ เป็นปาฏิหาริย์เนาะ ดังนั้นอยากจะบอกว่าเดือนนี้ถ้าคิดถึงแฟนเก่านะคะ ลองติดต่อไปนะคะ คุณน่าจะได้ผลตอบรับที่มันดีนะคะ เพราะว่าพลังงานเป็นบวกมากสำหรับการ return นะ ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวมาดูคำพยากรณ์ของไพ่ Oracle กันบ้างนะ ค่ะช่วงนี้แจ้งนิดนึงนะคะว่ายัง ไม่มีดวงรายวันนะคะ เนื่องจากว่าผู้อ่านยังไม่หายป่วยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังมีอาการไออยู่เยอะนะคะ ก็ ไม่สามารถทำคลิปได้ทุกวันน่ะนะคะ ต้องขออภัยไว้ก่อน ขอบคุณสำหรับกำลังใจสำหรับคนที่ส่งข้อความมา ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือทางคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากเลย ก็หลายๆท่านก็เป็นห่วงเมย์นะคะ ว่าเออหายไปนานสำหรับดวงรายวันไม่ลงอะไรเงี้ย ก็ต้องขออภัยด้วยแหละว่ามันยังไม่พร้อมจริงๆนะคะ สุขภาพเนาะ ไพ่ที่ได้นะคะ Release your ex Retreat แล้วก็ Passion คุณสองคนยังมี passion ต่อกันนะนะคะ ตัวคุณก็ยังรู้สึกดีๆกับเขา เขาก็ยังรู้สึกดีๆกับคุณ การที่จะต่อกันติดมีโอกาสสูงมาก ยิ่งใครที่เพิ่งเลิกลากันไม่นาน Retreat หมายถึงการกลับมาหากันนะคะ การกลับมาได้พบเจอได้ใช้เวลาร่วมกัน ไพ่ Release your ex หมายถึงการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ในความผิดเก่าๆ เรื่องราวในอดีตเนี่ยจะถูกแบบ ลืมมันไปนะคะ มีการปล่อยวางนะคะ แล้วก็ให้โอกาสกันใหม่นะคะ ก็ลองดูนะอย่างที่เมย์บอกนะคะ ไพ่มันมาดีมาก พลังงานมันเป็นบวกเนาะ เราคิดถึงใครนะคะ คนในอดีตลองติดต่อไปนะคะ อย่างน้อยก็ได้เป็นเพื่อนกันแหละนะ ใครอยากจะขอโทษนะคะ ก็ ติดต่อไปหาแฟนเก่าได้เลยนะคะ ได้มีการพูดคุยขอโทษเคลียร์ใจกันอย่างน้อยมันก็ทำให้เรา move on ได้นะคะ แบบมีความสุขต่อไปไม่ต้องติดค้างคาใจอะไรกันนะ เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำปิดท้ายนะคะ จาก Angel Answer นะ You are ready นะคะ Abundance ไพ่ definitely yes นะคะ พลังงานดีมากนะคะ คุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมีความสุขนะคะ อย่างที่เมย์บอก พลังงานบวกมากสำหรับดวงคนรอรักเก่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนในตอนนี้จะห่างกันไปนานแล้วนะคะ หรือว่าเพิ่งจะเลิกกัน ถ้าคุณติดต่อเขาไปเนี่ย คุณจะสมหวังแน่นอน มันมีโอกาสได้เคลียร์ใจนะคะ แล้วก็คู่ไหนที่เลิกลากันไม่นานเนี่ยมีโอกาสถึงขั้นกลับมาคืนดีกัน แล้วก็จะทำให้ได้ลงเอยกันแบบ happy ending ได้เลยนะคะ definitely yes ก็หมายถึงไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนเนี่ย คุณจะได้คำตอบที่ดีนะคะคำตอบที่ถูกใจคุณแน่นอนนะคะ จากคนรักเก่านะ ไม่ต้องรอเวลานะคะ you are ready ก็หมายถึงในเดือนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อคนรักเก่าได้เลยนะคะ ถ้าชาวสองเข้ามาดูก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณก็ติดต่อชาวลัคนาราศีมิถุนได้นะคะ คุณจะได้ผลตอบรับที่ดีนะค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ชาวลัคนาชาวราศีมิถุนนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจกับผู้อ่านด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ